สวดธรรมจากกัปปาวัตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพกรกวาภารานาสยังวิหานติอิสิปัตเนีมิทาขาเยีมคฆาทาเยสตัตตะโคพระกวา,กวาปัจจะวะคีเยพิกูอามันเตสิเทวมเมพิขเวอันตาปัพระชิเตตณเสวิตพายโยจายังกามสุก,กาสุขค ลิกายุโนโยโคอินโมโปทุชนะนิโกอะระณิโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตะกิละมัทานุโยโคสุโขอนระณีโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิคเวอุโพอันเต อนุปคัมมะมัชถิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสามพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิอภิญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกาตมาจัสาพิขเวมัชถิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสามพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอตถังชิโกมัคโคเสยยะทีทางสมาธิิสมาสังกโปสมาวาจาสมากรมมโตสมาอาชีโวสมาวายาโมสมาสมาติสมาสติสมาสมาธิอหยังโขสาพิขเวมชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภีสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญายะ โสโพสัมโพทายะนิพานายะธังวัตติอีกทางโขปนะพิขเวทุกขงังอริยสัจจังชาติป,ปีทุกขาชลาปีทุกขามาละนปีทุกขงังโสกปาลิเทวะทุกขะโมทะนัสุป,ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิดชังนะละพาติตัมปิทุกขงังสังขิตเตนะปัจจุปะปัจจุปาทานักขันธาทุกขาอีทางโขงปะณนะพิขเวทุกขาสมทาุทโยอริยสัจจังยายังตันหานะตันหาโปโนภะวิกานันทิลา ทสหะกตาอัตระอัตราพินันทีนีเสยยทีทังกาะตันหาภวะตันหาวิภะวะตันหาอิทังโขปนะพิเขเวทุกขานิโรโทรอริยสัจ,จังโยตัดสาเยวะตันหายะอเสสะวิคาคะนิโรโทจาโครประ ินสักโคมุติอานารละโยอีทางโขปณะพิขาเวทุกขานิโลธะคามินีปฏิปทาอริยะสัจจังอายยเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อ,อ,ทอญญีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง mountain. อุทัปปิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโขปริทางทุกขังอริยสัจจังปรินญะปลินเยยยันติเมพิกเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักข <must be S 1> ุงอุทัปธิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปปิอาโลโก อุทัปาท่ตังโขปริธานทุขังอริยสัจจังปริญญาตันติมีพิกเวปุเพอานนุสตเตสุตัมมีสุจากขงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิอีทางสุขะสมุทโยอริยสัจจันติมีพิกเวปุเพอุนุสตเตสุมีอุนุสตเตสุตัมมีสุจากขงอุทัปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปณิทังทุกขสมุทโยอริยสัจังปหาตับพันติมีพิกเวปุเพอนุนุสตเตสุธรรมเมสุจักขงุงอุทปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปริทังทุกขสมุทโย อริยส,ส,สัจังปหิันติเมพิกเวปุปเพอนุนตสุเตสุธรรมเมสุจกขงอุทัปาัทิยาณังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาัทิวิชาอุทัปาัทิอาโลโกอุทัปาัทิอีทังทุกขานิโรโธอริยสัจันติเมพิกเวปุเพอนุนตสตสุธรรมเมสุจกขงอุทัปาัทิยาณังอุทัปาัทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาัทิอาโลโกอุทัปาัทิ ตังโขปณิธังทุกขะนิโ,โรโธอริยะสัจจังสัจจิสัจจิกาตับพันติมเมพิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธิญาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโขปณิธางทุกขานิโรโธอริยะสัจจังอริยะสัจจังสัจจิกะทันติเมพิกเวปุเพ อนุนุสติสุธรรมเมสุจาก acceso, story, o, nice 응 ki ุงอุทปาธิยานัง <shower> อ <uzzy million> ุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกเบปุเพอนุนุสติสุธรรมเมสุจากุงอุทปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ ภาเวตัพันติเมพิกเวปุเพอนุณสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทธปาัิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโขปิญทังทุกขานิโรทคขามมนีปฏิปทาอริยสัจจังพาวันติเมพิกเวปุเพอนุณสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทปาธิยวี ยาวกีวันจะมีพิกเวีิเมสุจะเจสุอริยสัจเจสุเอวันติปรตา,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 าริวัตังทวารทศกาลังยถาภูตังยานะทัศนังณนะสุภิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิกเวทเสสเทวะเกโลเกสมารเก สภามาเกสัตสมาณพรามนิยาปะ,ปะชายะสเทวะมนุษยสายะมนุษ,นษตรังส,าาสัมมาสมโพธิงอภิสมพุทโธป,ปัจจัญญาสิงยะโตจ,โจักโหมีพิกเบอิมีสุจตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปริวัตัง ทวาสากาลังทาวาทศาากาลังยาถาภูตังญาณทัดสนังวิสุทธิตังโอโหสิอัอาหังพิกเวสถิวะเกสโลกเกสมาลเกสพัม,มะเกสะัตสะมณะพราหม,มะนิยาปัจชายะสะเทวะมนุษส สายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานัญจะปณะมมทัศนังอุทปาธิอักุปามีวิมุติอละมันติมาทาตินติฐานิปุณพพระโวติอิทมาโวจักภะควาอัตมนา ปัญจวัคคียาพิกุพิกุพระควมโตภาสิตังอ,อภินันทุงอิมัตสะมิจจะปณะนะเวยยากะละนัตสมิงพันชะมาในพันชะมานีอายัสะมะโตโกนทันยัตสะวิลชัง วีตะมะลังธรรมจักขงุงอุทาปาธิดังกิจจิสมุทะยะธรรมังสับพันตังนิโรธะธรรมมันติปวัตติเตจพัพภะวาตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธะมนุษย์สาวีสูงเอตมัมภะวะตาปาราลสียังอีสีปัตเนมิคาตาเยนุษย์ตรัง สมัจจังปวัตติตังอัปพิวัตติยังสามะนะสามณีวตนาวาพรามะมณีนะวาเทเีวีนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติพุมานังเทวาังสัทธังสุตวาจาตุมหาลาธิกาเทวาสัทธมนุษสาวเวสงจาตุมหาลาธิกานัง เทวานังสัทธังสุตวาตาวาตีสาตาวาติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตาตาวาติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธัมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตุสิตาังเทวานังสัทธังสุตวานิมานะลาตีเทวา สัทธรรมนุสสาเวสุงนิม,มานนตินังเทวานังสัตตังสุตวาปารนิมมิตะวะสัตตีเทวาสัทธรรมนุสสาเวสุงประนิมมิตะวะสัตตีนังเทวาสัตทังสุตวาตัมมะกายิกาเทวาสัทธรมนุสสาวีสุงเอตัมภคะวตาปารานสียังอิสิปตนีมิคาตาเยอนุตตลัง ธรรมะจักกังพระวติตังอปปิวติยังสัมะนีนวาวาพระมณีนวาวาเทเวนะีนาวามาเลนวาวาพระมุนวาวาเจเนจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะพระเตนะพระเชนะ เทนะมะนะมุมุตเตนะยาวะพระมโลกาสทัทโธอพุขคันชิอยันจะทัสสะสหัสสีโลกาทาตุสังกัมปิสังกับสังปะกัปปิสังป,ป,งปะเวทิอปะมาโนจะโอทาโลโอภาโสโลเกปาตุละหูสี อติกรรมมีวะทาวีนังทเทวีนังเท,ว,ทวาทุภาวังอัตโคภะควาอุทานังอุทา,า,าสินีัญญาสิวัตะโคโกุนทันโยัญญาสิวะตะโคกกนทันโยติอิติหิทังอายะสมตโตกกนทันยัสสะัญญากกนทันโยตทวะนามัง 啊，吼、嗯，实体。